ปลาส้ม ทัศน์วิไล อดีตดาราวัยรุ่นสู่สสทันที และหลายคนก็ต้องรู้จักกันอย่างดีสำหรับหนุ่มคนนี้แน่อุ่นแน่ออนนั่นเองสำหรับปลาส้มวิทไรวิชาระชัยที่นักแสดงดาวรุ่งที่โด่งดังจากผลงานกระแสและมากมายอย่างอาทิตย์ในละครฟ้ามีตานั่นเองตอนนี้ก็ชอบบีนั่นเอง และก็ได้ร่วมถึงสัชชัยที่วางการเมืองและรักวัยรุ่นแสบในแบบ บทบาทเอก ล่าสุดต้องบอกว่าแสดงความยินดีกับปลาส้มที่วิไลจากนักแสดงซีรีส์วายในวันนั้นสู่สสทันทีใน เซน15พรรคก้าวไกลในวันนี้ เจ้าตัวก็ยังได้โพสต์ข้อความขอบคุณทุกแรงที่เชียร์การ support และ ทุกๆคะแนนที่เสียงที่ไว้วางใจทำให้หน้าที่สมัครและสันติภาพและขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ให้โอกาสผมและขอบคุณทุกคนที่ให้คะแนนเสียงที่มอบให้ขอบคุณพี่ที่รอคอยสนับสนุนผมและเชื่อมั่นในตัวผมขอบคุณนะครับสำหรับปลาส้มวัฒไลหนุ่มนักเรียนนอกได้เคยไปเรียนที่ไฮรักุลติลีอเมริกาประมาณ 3 ปีที่การศึกษา